สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับสู่ เอส ซี Tech ที วี ของเรานะครับ อ่า
C Tech ที วี นะครับ
ยังไงนะครับ
S C Tech ที วี
โอเคครับสำหรับงาน
ครับ
wedding คราวนี้ครับอาจารย์เป้กับพี่แหลม
พี่แหลมครับผม
พี่แหลมสิ่งของเรานะครับสำหรับงานแต่งงานคู่นี้นะครับ
ครับ
เรามีเซอร์ไพรส์
เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดประจำปีนี้ก็ว่าได้นะครับ
ปีนี้เลยเลยครับ
ดับข่าวกะน้ำท่วมอีกนะครับ
ดับข่าวเลย
ครับผม
ข่าวอะไรครับ
ข่าวน้ำท่วมครับ
นะครับเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับพี่เป้แน่นอนครับเซอร์ไพรส์ของเรานี่ก็ต้องขอขอบคุณรายการ
ครับผม
วี อาร์ โซ นะครับเราขอเอามาเป็นตัวอย่างของเรา
ตัวอย่างครับผม
อ่าทีนี้
เรียกว่า example
นะครับเดี๋ยวผมจะไปเราจะสัมภาษณ์ครูของเราทั้งหมดนะครับอ่าเกี่ยวกับว่า
เราขอเราขอคำอวยพรนะครับจากอาจารย์ในโรงเรียนของเรานะครับ
อ่า
แล้วก็ขอสามคำครับหน่อยนะครับ
อ่าอยากจะรู้สึกเขาเป็นพรยังไงกันไม่รู้ว่านิสัยแต่ละคนเป็นไงเราเรียนรู้กันแน่นอน
เราเจอแล้วครับเราเจอแล้วครับคนหนึ่งครับ
โอ้ครับตามมาครับตามครับตามมาเลยครับตามมาครับเดี๋ยวครับ
ผมก็สำหรับอาจารย์เป้ก็คือเป็นคนที่ผมเคยแอบชอบมาก่อนนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยบอกความจริงแล้วเนี่ยว่าจะยังไงก็ขอให้มีความสุขในวันแต่งงานมากๆนะครับ
อ่าขอ ขอสามคำให้กับงานแต่ง
ขอประโยคเด็ดสามคำครับ
สามคำ
ฉันรักเธอ
ก็ขอให้คู่บ่าวสาวตะวันและก็แหลมมีแต่ความสุขความเจริญรักกันนานๆคุณค่ะพอแล้วพูดไม่ยาว
งั้นขอสั้นๆเลย
สั้นๆนะ
สามคำครับ คิดเองครับ
อย่าหยุดยั้งพอละ
อย่าหยุดยั้งอะไรครับมันหมายถึงอะไรครับอย่าหยุดยั้งครับ
คิดเองมัน
คิดเองครับ
มันแล้วแต่ความหมายใช่ปะ
ก็ขอแสดงความยินดีทั้งกับอาจารย์ตะวันและก็อาจารย์แหลมค่ะ คือสามคำนะ มากับน้ำ
มากับน้ำ
นะครับก็คือพลังอดทน นานมาก
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะครับ แล้วก็ข้อคิดสำหรับเป้ซึ่งเป็นนักกีฬาของ สถาบันมาตลอดนะครับก็ขอให้ใช้คำว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยในการของชีวิตครับ
ก็ขอให้คู่สมรสคู่บ่าวสาวทั้งคู่มีความสุข แล้วก็รักกันตลอดไปขอให้อะไร มีความเข้าใจกันมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่กันด้วยความเข้าใจ
นะครับสั้นๆทีเดียวนะครับอาจารย์ครับผมขออีกนิดหนึ่งนะครับผมขอให้อาจารย์พูดประโยคเด็ดสามคำให้กับผู้บ่าวสาวครับผมขอแค่สามคำเท่านั้นครับอาจารย์ครับ
รักรักกันแซ่บแซ่บ
ฝากถามแทนคู่บ่าวสาวครับ
ว่า
ว่าพรุ่งนี้เป็นงานแต่งวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์ตะวันขอลาวันเสาร์ได้ไหมครับ
ขอลาวัน ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เออเพราะว่า
นะครับ
เออเขามีวิทย์อะไรชั่วโมงก็ต้องถูกถูก
เดี๋ยวนะครับห้ามลานะครับจะทำอะไรก็ให้ทำงานมาให้ไหวมาทำงานให้ไหวครับ
อ่า ห้ามลาห้ามลาค่ะเพราะว่าคุณได้มีความสุขกันไปเมื่อวันที่สิบ แล้ว
ก็อันนี้เป็นเด็กนะก็ขอให้ พี่เป้รักกันนานๆแล้วกันนะคะ
สามคำนะครับน้องแอนสามคำ
สามคำเท่านั้นใช่ไหม
สามคำเลย
มันแซ่บเวอร์
มันใหญ่มาก ลูกแล้วก็ลูกแล้วก็ลูก ขยันทำ
ขยันทำลูกลูกลูก
ลูกลูก ขยันทำ
แก้แก้คำน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ก็ขอให้อาจารย์ตะวันและก็เจ้าบ่าวจงมีความสุขนะครับ และก็รักกันนานๆยินดีด้วยนะครับ
อ่ะไม่ค่อยไม่พอครับผมขอสามคำเด็ดๆให้กับคู่บ่าวสาวคู่นี้หน่อยครับ
เด็ดมันกึ๋ย
ครับเด็ดคืออะไรครับเด็ดคืออะไรครับ
เด็ดคือสุดยอด
อะไรนะ
เด็ดคือสุดยอดของมันคือสนุกสนานสวิงกิ้ง
สวิงกิ้งไม่ต้องเลย อะไรต่อครับ
กึ๋ย กึ๋ยนี่คือไม่รู้จะอธิบายยังไง หวีหวีอ่ะ
ก็ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆนะคะ กันมากๆแล้วก็คือคือเวลามีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรเนี่ยก็ค่อยปรึกษาหารือกัน
ก็ขออวยพรให้ มีความสุขนะอยู่คู่กันตลอดไปค่ะ
รักมั่นคงค่ะ
รักยืนยาวค่ะ
รักยืนยาว
ผมขอสามคำทีเด็ดครับ
อย่ายอมแพ้
บอกให้ใครอย่ายอมครับ บอกเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาอย่ายอม
ทั้งคู่เลยอย่ายอมแพ้ไม่เช้าอย่ายอมแพ้
เออเนื่องจากเราเป็นเรามีหลายภาษาขอเป็นภาษาท้องถิ่น ท้องถิ่นครับ
สุดสุดเด้อ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับแผนกกล้องใหม่ของเรา
ยาแรกต่อไปของเราครับเขามีฉายาว่า
เบิร์ดบางกาด
บี บี เค ครับ
บี บี เค ครับ
บี บี เค ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อนะครับ เป็นคุณพ่อก่อนนะสวัสดีครับนะครับ คุณพ่อนะครับ
เป็นอาจารย์โอโสของเราคนหนึ่งนะครับ
ท่านก็อายุอานามากแล้ว บางคนก็แม่
เหลือกี่ปีแล้ว
เอาไปเอาไปเอาครับ อวยพรเลยนะอ่าโอเค
ลงมือ
สาธุ อ่าโอเคงั้นก็ขอให้คู่บ่าวเสียวสาวคู่บ่าวสวยสาวคู่บ่าวสาวสาวถูกแล้ว โอ้อะไรของพวกคุณเนี่ยอ่าโอเคครับขอให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ เขารักกันนานๆนะครับมีความสุขมีลูกหลานมีอะไรเยอะแยะยังไงก็ขอให้รักกันนานๆนะครับขอให้ ทั้งคู่มีชีวิตคู่ที่มีความสุข สามคำเลยนะ ไม่น่าเลย
มัน มันหมายถึงอะไรครับ ไม่น่าเลยครับ
เออ ไม่น่าเลยได้เกิดมาคู่กันได้ขนาดนี้อ่ะ
ไม่น่าเลยครับ
ไม่น่าถามเลย
คุยคนนี้ก่อนนะครับ
มีลูกเยอะๆครับ วิธีการทำลูกต้องต้องแนะนำให้เขาไหมครับ
อาจารย์ช่างทองสุดแล้วนะครับ
ผมทำไม่เป็นครับ อาจารย์ตะวันของเราหน่อยครับ ไปดีนะ
อาจารย์ตะวันของเราเลยครับไปดีนะ
ไม่กันมากเลยสามคนนี้ผมขอสามคำครับ
วิ่งเข้าใส่ สามคำเหรอคะ
สามคำครับ
เสียตัวแน่
สามคำครับ
ฝากบอกพี่เป้นะคะสามคำสั้นๆนะคะอย่าหนีนะ
อย่าหนีนะ
นะคะ
ใจโดนแล้ว
อยากจะอวยพรเต็มที่เลยค่ะแม่นะคะ
ธรรมดา
ขอให้คู่บ่าวสาวนะคะมีความสุข มีความสมหวังค่ะในทุกเรื่องคิดอะไรขอให้ได้คืนนั่นแหละ
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรด้วยนะครับ
โอเค
เฮงๆค่ะ
ขอให้อยู่กัน ชื่นมื่นนะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปยันวันสุดท้ายของ ชีวิต
ครับผม
ทั้งคู่นะครับอยู่กันด้วย ความผูกพันใช้ความรักนะครับ เ เวลา ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ให้นึกถึงวันดีๆที่เคยผ่านมานะครับ
พอครับผมขอประโยคอ่าประโยคเด็ดสามคำให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้หน่อยครับ
รักยาวใหญ่ครับผม
อะไรนะ
อะไรนะครับรักครับ มีความรักให้ให้กันมากนะครับยาวนี่คือ
ยาว
ยาวมีความรักยืดยาวส่วนใหญ่นี่ก็คือ ครอบครัวที่ในอนาคตต้องเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
สวัสดีจ้าเป้แล้วความรักคือสิ่งที่ต้องเข้าใจกันนะ
เมื่อกี้อาจารย์พัฒนารักแซ่บๆเราจะจะเป็นรักอะไรดี ขอสามคำ
รักหวานหวาน
รักหวานหวานนะครับให้อาจารย์ กล่าวคำอวยพรกับคู่บ่าวสาว ของเราเลยครับ
โอ้อยากจะร้องไห้อ่ะ พี่จินก็อยากให้น้องทั้งสองคนรักกันมากๆนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันเดี๋ยวร้องเพลงอวยพรให้ประมาณสิบเพลงอะค่ะ พอไหมคะ
เอาเอาช่วงที่แขกอยู่หรือช่วงไม่
ให้อาจารย์หนูจีนะครับพูดสามคำ
สุดๆเธอ
สุดๆเธอยังไงเราลบสุดๆเธอ
สุดๆคืออะไรครับ
ก็แบบให้ชีวิตมีความสุขสุดๆ
อ๋อ
ให้ให้สบายสุดๆแล้วก็ให้สมหวังสุด
ๆถ้าเขาขี้ก็ขอให้
สุดๆ
ขอให้มีความสุขนะคะ กินข้าวน้อยๆลงเพราะว่าเป็นเจ้าสาวต้องสวยมากกว่านี้โอเคไหมคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าตากแดดเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ถ่ายออกมาแล้วมันจะไม่สว่างนะคะโอเคนะคะขอให้มีความสุขมากๆ
อยู่ด้วยกันนะครับหนักเบานะครับก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับการใช้ชีวิตคู่มันเพิ่งเริ่มต้นนะครับมันยังไม่ใช่จุดที่สุดมันไม่เหมือนในละครนะครับผมก็อยากว่าให้พวกพี่เนี่ยเมื่อชีวิตคู่เริ่มแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ
ขอสามคำครับ
สิ่งใดที่อาจารย์ตะวันคิดไว้หรือว่า สิ่งที่อาจารย์ตะวันต้องการขอให้อาจารย์ตะวันสมปรารถนา
มีความสุขในชีวิตการแต่งงานครับผม
อวยพรอวยพร
ค่ะขอให้พี่เป้มีความสุขนะคะ รักกันนานๆเต็มเมืองค่ะมีทายาทสืบเริ่มตระกูลต่อไปนะคะ ขอให้รวย
ขอให้รวย
มาผิดเวลา
พี่เป้คะ ขอให้โดนเนี่ยลูกดกดกค่ะ
รวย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 
ผมอิจฉากัน
อิจฉา แรงมีไหม จัดเต็มที่ค่ะ
สามคำครับผม พี่มีถุง
ได้อยู่ได้อยู่ อะไรที่พี่มีถุงให้มันมันไม่เหมาะสม
คิดคิดเป็นอะไรกันคิดเป็นอะไรกันอ๋อนี่นี่เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วนี่ถุงนี้ครับถุงของเราถุงนี้
ไม่ได้เหลี่ยมเนี่ยขนาดนี้เลยครับ
เตรียมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ทำไมพี่ถุงเนี่ย
เอามาใส่กับข้าวกลับบ้าน
นะครับ คนต่อไปของเรานี่
นะครับอันนี้ จัดว่าทีเด็ดครับผม เจอพบพบกับเขาเลยดีกว่าครับ
นะไม่ต้องพูดเลยเลยนะครับผมเจอเลยนะครับอาจารย์สันติครับผม อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยนะครับอวยพรนะครับ
อ่าก็ขอให้น้องทั้งคู่ ทั้งน้องแหลมน้องเป้มีความสุขมากๆในชีวิตการแต่งงานครับ เราอะไรดีอะ
ขอ
ครับเซ
ครับ ขอสามคำเด็ดๆให้กับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้หน่อยครับผม
ขอสามคำหนึ่งครับ
เด็ดๆครับ
ไม่ออก เขียนโครงการเป็นร้อยๆไม่ออก
ใช่
สามคำ
แค่สามคำไม่ออก
สามค
สวรรค์มีจริง
ำสวรรค์มีจริงสวรรค์จัดเลยครับ
สวรรค์
อ้าวถ้าแต่งงานแล้วก็ ขึ้นสวรรค์ว่าเขาชีวิตเขามีความสุขเขาก็ต้องขึ้นสวรรค์เป็นธรรมดา
อย่ารุนแรงครับ
อย่ารุนแรงมันไหมครับ
ก็คือในชีวิตคู่เนี่ย เราต้องใช้ความรักเข้ามาช่วยแล้วก็อย่าใช้ความรุนแรงในการครองคู่ของชีวิตครับ
นี่ครับขาดได้ครับตอนนี้
เข้ามาครับคือหมายความว่าด้านนี้จะมี
กำลังหลับไหลอยู่ครับ
สี่โล
แล้วว่า
ห้าถึง ห้าสิบแปดสี่จนถึงห้าสิบแปด
เดี๋ยวแล้ว เริ่มหมดเลยครับ หมดเลย ใจทำงานครับ อวยพร
ครับ
อวยพรครับ
ครับ
อวยพรครับเพื่อเราอวยพรครับ
Happy birthday ครับ แต่งงานครับ แต่งงาน เอ่อขอให้มีความสุขสำหรับงานแต่ง ครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะแต่งครับ ก็ตอนนี้กำลัง import มาจากเวียดนาม
อ่าครับอาจารย์ขอสามคำครับบอกครับทุกคนสามคนเลยขอสามคำเท่านั้นครับ
I I love you ครับ
เอามาป้องกันมาป้องกันพูดเลย
I love you
I love you
ครับผม มาอีกแล้ว
ไม่เลยครับ
กูรักมึงว่ะ
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับครับเราจะ
แม่ก็จบไปแล้วนะครับกับคำอวยพรดีๆจากท่านอาจารย์ทุกคนนะครับ
จบแล้วนะครับหลายคนเชื่อว่านะแต่ละคำตอบนี่โอ้โหเป็นไง
ผมแอบผมประทับใจมาก ไอ้นั่นอะไรกึ๋ยๆนะ
เด็กมันกึ๋ย โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ
ครับผม
แล้วสำหรับอาจารย์วรรุษนะครับอ่ามีสามคำเด็ดเลยหรือเปล่า
เอ่อ อ่าสำหรับผมก็มีคำคำเด็ดนะครับ โอ้ยไม่อ่าโอ้ยไม่ ไม่ไม่ไม่ อ่า
กูรู้กดดันเลย
ต่อได้ไหม
ได้ยัง
ไอ้ตัวนี้ก่อน อะไรดีวะ
เอาละ
ตัดก่อนก่อนเพราะว่าอันนี้อันนี้อันเอาแค่ตรงนี้แล้วตัดมาเรา สำหรับเราสามคน
สองสาม
สองคนของผม
ของอาจารย์
อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดัง
ครับ
อย่าเสียงดังนะรู้ไหม
เพราะว่า คุณสามคำ
ข้างบ้านด่าเลยครับ ข้างบ้านด่า
อย่าเสียงดัง
นะ
ขอให้ คุณตะวันและคุณแหลมวริสันไม่ใช่คุณแหลมนะครับ มีความสุข มากๆนะครับแต่งงานขอให้ได้ลูกเยอะๆนะครับ
นะครับก็ขอให้ความสุขมากๆคุณเป้นะครับก็ สำหรับรายการเฉพาะกิจงานนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับก็ขอบคุณสถานที่นะครับวิทยาลัยของเรานั่นเองนะแล้วก็เจอเราสองคนได้ใหม่แน่นอนนะครับ
งานใครดี
งานใครเด็ด
เราจะไป ทุกที่ แม้แต่คุณไม่ต้องการ
นะครับเราเจอกับเราได้ใหม่แน่นอนงานเฉพาะกิจแบบนี้นะครับนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในสำหรับงานงานงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้นะครับ
กับพวกเรารายการ S C Tech
ทีวีครับผมของเราครับ
ครับผม
Mira que tú estás rica.